ขอบคุณมากนะคะ ค่ะสำหรับป.2 นะคะ ก็จะมี เด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะก็จะย้ายมาจากที่อื่น นะ ที่อ่านไม่ออกคือย้ายมาจากที่อื่นหมดเลยนะคะ ที่ครูกิติวัฒน์สอนไว้ นะคะจะมีปัญหาอยู่ แต่เราก็ฝึกให้เขาอ่านบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็อ่านได้นะคะ ค่ะจากที่ ได้ฟังนะคะคณะครูนะคะ แต่ละทีม นะได้นำเสนอสรุปผลการสอนวงรอบที่ 3 ไปแล้วนะคะ ก็ จุดดีเด่นนะจุดเด่นก็คือเราใช้สื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ใช้สื่อ PowerPoint นะสื่อบัตรคำสื่อบัตรภาพ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย นะทุกระดับชั้นเลยนะเพราะว่าเรามีจอทีวี จอใหญ่ด้วย จะมีปัญหาอนุบาลนะเดี๋ยวปีหน้าก็จะจัดสรรในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีให้กับอนุบาลนะเพราะว่าครูเข้าไปดูแล้วก็จอเล็กจริงๆนะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเครือข่ายการเชื่อมใช่ไหมลูก เพราะว่าตามปกติแล้วเด็กเล็กต้องดูภาพที่ใหญ่ นะภาพที่ใหญ่ๆ แต่ว่าปรากฏว่าเป็นจอเล็กทั้งคู่เลย นะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจัดใหม่เลยนะคะปีหน้าเดี๋ยววางงบประมาณใหม่ในเรื่องของจอทีวี ต้องจัดให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียนด้วยนะคะตรงนี้รับไว้ ไปแก้ไขปรับปรุงนะคะของในเรื่องของฝ่ายบริหารนะคะ ก็โอเคนะลูก โดยรวมนะคะเริ่มจากปฐมวัยเลยคุณครูเรนูเนี่ยก็ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสอนอยู่แล้วระดับปฐมวัยจะไม่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นการเก็บเด็ก การคุมชั้นเรียนทุกอย่างนะชัดเจนในเรื่องของการสอนด้วยนะคะเหมาะสมกับเด็กนะก็ขอชื่นชม แล้วก็เชื่อว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครูเรนูก็สามารถที่จะจัดการได้ นะนี่ก็ อาศัยประสบการณ์นะประสบการณ์ที่สั่งสมมานานนะแล้วก็ ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสอน แล้วก็สามารถที่จะ ให้เด็กมีพัฒนาการตามวัย แล้วก็ชื่นชมครูอนุบาลทั้งสองท่านนะคะ ต่อไปในเรื่องของ ครูสายป.1 ถึงป.3 นะป.1 ถึงป.3 ก็ มีตรงสาขาวิชามีครูคำพันธ์ นะครูพันธ์ครูนนทิยา นะก็มีครูปทุมมานะที่ตรงกับสาขาวิชานอกนั้นก็จะเป็นสาระอื่นแต่ก็ มีความภาคภูมิใจนะคะที่ ครูสามารถจัดการเรียนการสอนภาษาไทยได้นะอย่างคุณครูพรพิมลเอกภาษาอังกฤษแต่สอนภาษาไทยได้ นะคะแล้วก็ครูปสองที่มาใหม่ครูพิมพ์พิมล นะครูก็ได้ไปสังเกตการสอนนะคะก็ ตั้งใจสอนนะตั้งใจสอนแล้วก็สอนภาษาไทยคณิตศาสตร์เราจะเน้นสองสาระหลักก่อนนะคะพอเด็กเล็กนะให้เด็กอ่านหนังสือ อ่านให้ออกเขียนได้ แตกฉานก่อนนะจึงจะบูรณาการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ถ้าเด็กอ่านไม่ออกนักเรียนก็อ่านโจทย์ไม่ได้วิเคราะห์โจทย์ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นภาษาไทยก็จะมาอันดับหนึ่งอันดับสองก็จะเป็นคณิตศาสตร์นะคะ ก็เห็นความมุ่งมั่นทุ่มเทในการตั้งใจสอนการใช้สื่อนวัตกรรมส่วนปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ นะแก้ไขได้ในเรื่องของสื่อ แล้วก็ ใบกิจกรรมนะใบความรู้ใบงานต่างๆก็ต้องทำให้เพียงพอกับจำนวนนักเรียนนะเพื่อที่จะให้นักเรียนสะดวกในการเรียนรู้นะคะทำให้เพียงพอแล้วก็ขนาดตัวอักษร นะก็ต้องถ้าเป็นช่วง ชั้นที่1ก็ต้องขนาดตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ ก็ประมาณขนาดตัวอักษร 24 point นะคะสำหรับเด็กเล็ก เด็กก็จะเรียนรู้ได้ดีนะคะเรียนรู้ได้ดี ส่วนใน เรื่องอื่นๆนะที่นำเสนอมาที่เป็นปัญหาก็จะเจอเด็กที่เรียนรู้ช้าแต่ละห้องจะมีเด็กที่เรียนรู้ช้าอย่างป.1 ห้องครูพันธ์ก็เหมือนกันนะก็จะมี5คนเลย นะ5คนจาก31คน นะที่ยังต้องพัฒนาอีกมากนะถึงจะตามเพื่อนทันนะตรงนี้เราก็ใช้ความพยายามความวิริยะอุตสาหะนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคณะครูทุกท่าน นะก็ให้มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาเด็กกลุ่มนี้ นะเด็กกลุ่มที่ มีปัญหาในด้านการเรียนรู้มันจะเป็นเหมือนกับเราใช้จิตวิญญาณความเป็นครูนะคะ มุ่งมั่นทุ่มเท สอนศิษย์ นะเพื่อที่จะ ให้เขา อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ เป็นวิทยาทานอันสูงส่งนะคะ ที่จะผลักดันแล้วก็เกื้อหนุนให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่ราชการนะตรงนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูทุกท่านนะอย่าท้อแท้นะอย่าท้อแท้ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุกปัญหาเราสามารถที่จะแก้ไขได้ นะครูก็ ได้ฟังสรุปรายงานผลครูก็มีความปลื้มปิติยินดีนะคะว่าครูทุกท่านมีความเชี่ยวชาญในการสอนมีความพร้อม กล้าที่จะเปิดชั้นเรียนให้คนอื่นได้เข้ามาดูมาวิพากษ์ ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีของเรานะคะที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการ PLC พัฒนาครูสู่คุณภาพผู้เรียน ก็ทำให้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะก็มีประสิทธิภาพ นะก็น่าชื่นชมนะคะ ศึกษานิเทศหรือว่าหน่วยงานภายนอกนะคะที่มานิเทศติดตามเรา นะเราก็ได้รับคำชื่นชมในเรื่องของการใช้สื่อนวัตกรรมแล้วก็เทคนิคการสอน เราสอนด้วยความมั่นใจด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจตรงตามสาขาวิชาเรานะคะแล้วก็สำหรับที่ไม่ตรงสาขาวิชาก็มีความเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่นก็ถือว่าสุดยอดนะคะสุดยอดแล้วนะคะก็ ขอชื่นชมทุกท่านเลยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ ครูก็ให้3ผ่านเลยนะคะสำหรับทุกคน แล้วก็บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ ไม่มีปัญหาใดที่เราแก้ไขไม่ได้ นะคะถ้าใจเราพร้อม ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะในเรื่องของการ สรุปผลการสอนวงรอบที่3นะ AAR ของโรงเรียนบ้านหนองผักแว่น นะตรงนี้ในวันที่ 16นะในวันที่ 16 เราก็จะ ให้ตัวแทนนำเสนอ ก็สายชั้นละ1คนนะสายชั้นละ1คนนำเสนอในที่ประชุมให้เขาทราบนะว่าการจัดการเรียนการสอนของเราเป็นอย่างไรบ้าง นะก็เป็นตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะก็คิดว่า บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ นะคะก็ขอบคุณข้าราชการครูทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ค่ะสำหรับในเรื่องของงาน PLC นะคะเราก็ ปรับเพียงเป็นชื่อเรื่องที่สอนนะคะแล้วก็ปรับคำถ้าเป็นภาษาไทย วงรอบที่3เนี่ยถ้าเป็นมาตราแม่กกเราก็ใช้คำใหม่เข้ามา อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะคะยกเว้นภาพ นะยกเว้นภาพแล้วก็ชิ้นงานเอกสารหลักฐานร่องรอย เราดำเนินการให้เสร็จให้ครบเลยนะคะให้ครบ เดี๋ยวคุณครูพันธ์ก็จะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะเพราะว่าที่ท่านผอ.พูดวันนี้เขาจะให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนำผลงานดีเด่นไปนำเสนอที่เขตพื้นที่ นะเราก็จะมีในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ แล้วก็ PLC นะเพราะว่าแฟ้มงานของคุณครู ถึงชิ้นงานที่10ทุกคนแล้ว สุดยอดแล้วนะคะส่วนชิ้นงานที่11ถึง15เดี๋ยวครูพันธ์ก็จะ ออกแบบให้ดู แต่คุณครูปทุมมาครูกัลยาณีครูที่เคยทำก็น่าจะออกได้แล้ว นะทำเป็นตัวอย่างกับน้องๆนะคะไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่าในวันที่ 16 เราก็จะได้วางให้กับ สมาชิกที่มาดูได้ นะให้เขาดูเป็นตัวอย่าง เราก็ไม่ถึงกับว่าต้องเน้นเอกสารเป๊ะ แต่ก็ต้องมีนะมีให้เขาดู เพราะว่า PLC ก็อยู่ในกระบวนการ วัดและประเมินในเรื่องของการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนด้วย แล้วก็ MOU นะคะข้อตกลงในการพัฒนางาน อยู่ในมาตรฐานด้านครูผู้สอน นะมาตรฐานตำแหน่งด้านครูผู้สอน ด้านที่ 3 นะคะ PLC นะอย่างถ้าครูประเมินครูก็ให้เต็มหมดเลยนะคะโรงเรียนเราไม่มีข้อบกพร่อง เพราะว่าเรามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมประชุมในวันนี้ มีท่านใดที่จะเสนออะไรไหมคะ เสนอแนะอะไรไหม ถ่ายภาพหรือยัง ครูสมัชยามาแล้ว ได้ภาพหรือยังลูก ถ่ายภาพแล้วนะ โอเคนะลูกนะ โอเค นะแล้วก็ วันที่ 16 เนี่ยก็ขอความร่วมมือ เดี๋ยวเรา ช่วยดูสถานที่ว่าเราจะจัดอย่างไร เราจะให้นั่งแบบนี้ หรือว่า ยกป้ายครูเข้าไปแล้วก็จัดโต๊ะวางหรืออย่างไร เดี๋ยวช่วยกันพิจารณานะคะ เอาแบบไหน ที่เราจะนำโต๊ะมาวาง แล้วก็ผ้าปู ก็คิดว่ามาเยอะนะคะ ที่ลาครูเห็นลา 2-3 คน รอบสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าครูบอกว่าให้มาลงลายมือชื่อ 4 ครั้งรวด ก็น่าจะมาเยอะอยู่
บรรพตลานนะแล้ว
ถ้าเรานั่งแบบนี้ มันจะน่าเกลียดไหม ถ้าเรานั่งแบบนี้แล้วก็ซอยไปด้านหลังด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหม ก็เป็นโต๊ะที่ไฮโซนะ
ก็นั่งแบบนี้แล้วก็นั่งด้านหลังนี้ด้วยก็ได้
นั่งด้านหลังเนาะ
แล้วก็จัดโต๊ะยาวไปนู่น
ค่ะเพราะว่าวันนั้นครูก็จะใช้จอ